ยิ่ง มีสติมากยิ่งดี ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำแม้แต่นอนหลับแม้แต่นอนก็ทราบจะหลับก็ทราบจะฝันก็ทราบจะตื่นก็ทราบ กินข้าวแต่ละคำเหมือนกับรู้หมดเลยว่านี่กำลังอ้าปากกำลังเคี้ยวกำลังกลืนเหมือนมันรู้หมดในขณะจิตเดียว ไม่ได้มีทำกิริยาว่าข้าพเจ้าจะเคี้ยวข้าพเจ้าจะปั้นข้าพเจ้าจะเคี้ยวข้าพเจ้าจะกลืนข้าพเจ้าจะกินเท่านั้นคำเท่านั้นจะเคี้ยวเท่านั้นครั้งเท่านั้นครั้งไม่มีจะกลืนลงไปไม่มี เป็นอากัปกิริยาที่อัตโนมัติหมดเลย เห็นไหมสตินั่น จะรู้หมดในขณะจิตเดียวขณะจิตเดียวยืนปั๊บรู้ปั๊บ นั่งปั๊บรู้ปั๊บ เดินปั๊บรู้ปั๊บคิดปั๊บรู้ปั๊บทันกันทั้งหมดทั้งหมดทั้งหมดเห็นไหมล่ะสติยิ่งมากยิ่งดี อย่างอื่นแทบไม่จำเป็นนี่ บัญญัติไว้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ที่เทศให้ฟังนี่ก็ได้ความเมตตากัน สงสารผู้ปฏิบัติธรรมที่เป็นฆราวาสญาติโยม ที่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นเหมือนหลวงปู่สมัยเป็นฆราวาส